สวัสดีเพื่อนพี่น้องเด็กห้วยตาดถึงเวรแล้วนะ ทุกคนมาเร็วไว สิบเขตที่เราแบ่งไว้ สะอาดสดใสทุกวัน บ้านพักครู อาคารเรียนห้องน้ำส่วนต่างๆเราช่วยกัน เก็บขยะทั้งหลายเก็บให้หมดจดเลย อาคารประถม อาคารประชมมงคลสวยงามตาถนนข้างหน้าสวยดี สนามฟุตบอลให้สะอาด สนามตะกร้อวอลเลย์บอลจนถนน หน้าศาลาหน้าประตู อาคารอนุบาลสนามเด็กเล่นห้องประชุมเขียวห้องครัวทำอาหารนั้นนา ดูแลทั่วหน้าเราช่วยกันทุกวันส่วนหน้าอาคารวิชาการไปจนถึงอาคารไม้ทั้งหน้าและหลัง อย่าลืมเลือนอย่าเฉยช้า ทนสาวคุณครูมาตรวจตราสะอาดทุกคราครบปลื้มปลื้มอุรา พวกเราช่วยกันพัฒนา โรงเรียนบ้านห้วยตาดสวยงามน้อมนำความดี เก็บเศษอาหารหลังกินให้ดี สะอาดทุกที่สุขอนามัย โรงเรียนบ้านห้วยตาดสดใส พวกเราภูมิใจที่ได้ร่วมแรงแรง อาคารประถม อาคารประชมมงคลสวยงามตาถนนข้างหน้าสวยดี สนามฟุตบอลให้สะอาด สนามตะกร้อวอลเลย์บอลจนถนน หน้าศาลาหน้าประตู อาคารอนุบาลสนามเด็กเล่นห้องประชุมเขียวห้องครัวทำอาหารนั้นนา ดูแลทั่วหน้าเราช่วยกันทุกวันส่วนหน้าอาคารวิชาการไปจนถึงอาคารไม้ทั้งหน้าและหลัง อย่าลืมเลือนอย่าเฉยช้า ทนสาวคุณครูมาตรวจตราสะอาดทุกคราครบปลื้มปลื้มอุรา พวกเราช่วยกันพัฒนา พวกเราภูมิใจพัฒนา โรงเรียนบ้านห้วยตาดสวยงามน้อมนำความดี เก็บเศษอาหารหลังกินให้ดี สะอาดทุกที่สุขอนามัย โรงเรียนบ้านห้วยตาดสดใส พวกเราภูมิใจที่ได้ร่วมแรง